เป็นล้อยางโอ้โหอย่ามาลึกแต่ลึกกว่า
มันจะขามมันเป็นดินดัก เจ้าของมันนี่เจ้าหน้ากลัวเฮ้ยรถไถก็กลัวเจ้าก็กลัวนะ
เออถอยหลังนี่มันกระโดดกะ กระโดดเดินหน้าอย่างเดียวกะ
ครับ
อันนี้ที่วันนั้นที่เขาตัดอันนี้อันปุ่นไงเนาะ
ตัดมาละ
อันนี้ตัด
คุณตัดตัดก็หล่น
เออ ก็นั่นน่ะยังขึ้นอยู่นะ ก็น่ะกบว่าบ่ขึ้นแล้วน่ะ
เดี๋ยวเจียก็หรอ
เออ
นี่ตัดไปขวางมานี่
ที่แรก
แล้วพ่อ
แมงก็ว่าตอนนั้นอย่างก็มันบ่ขึ้นเนาะ เพราะมันซ้ำดีอ่ะเหมือนเขาตัดต้นแล้วมันก็ นี่ปล่อยน้ำแล้วยังแกะอยู่ฮะ อันนี้ของวัน
มันจะขำมันจะขำ
อันนี้ของวันก็เนี่ยไหนใหญ่ เท่ากันก็
นี่ไงอีกเหรอ
ใหญ่กว่าของวันเนาะ
มาข้ามมาข้าม มันสูงนะเก่งสูงนะ
เข้าคนละอย่างแหละ
เก่งเดี๋ยวให้นี่เอาเก็บประมาณเลยต้องขึ้นละ เก็บแล้วไปเลยแล้วนี่ให้เดี๋ยวละนี่ให้เดี๋ยวนั่นก็เสมอกันอยู่ เอาของคิดไปความคิดมันเฮ้ย
คนขับมันบ่หัว
อยากบอก โอเค ไปซื้อข้างบนนะ เอาเก่งเลย ตอนมาครับ ให้นี่ประมาณนั้นเด้อเดี๋ยวพี่ไว้ระวังนะ
นั่นน่ะ ไหนก็ บันทึกวิดีโอไว้
เนี่ยก้อยมันดีมันนะ
โอ้โหละ
จัดการเลยมันเดียว
อ๋อต้องรอมันอ้วนทำอันหน่อยให้มันหายเหลี่ยมก่อน เอาน้อยกับย่าเนี่ยเขาไปขายอย่าง กันน้อยปล่อยเขาย่าลูกพี่ไปซอกกันใหญ่บนกาเก่ง
ลงนี่ลงนี่เก็บมัน
รถเกี่ยวมันใส่ได้กี่กิโล นั่นนะ ตันสอง
ลงนะลงนะ
ตันสอง
แข็งว่าแข็งว่า ไม่ได้ก็
แสดงว่ารถเกี่ยวข้าวของห้องเป็นตันแหละ กันใหญ่กว่านี้มันมีแล้วนะครูตาตึกแล้วก็ เห็นมันกันแบบพอใหญ่ เห็นโมนี่กิจการนี้ของขายกันน้อยขวาง
โอ้ถ้าแบบนี้ทีมงานไม่พูดใหญ่กันไม่จะได้ไปคนเดียวไม่จะได้
ที่เจียงไฮ้อะคนเจียงไฮ้ก็ไปเอาไอ้นั่นน้อยประกันเขา ลูกปีก็เก่งกัน
เลี้ยงคิ้วตามคิ้ว
ไม่ครบไม่ครบบาปทำนี่เนี่ยการได้ทำไมหรอ นะ ตัดตัดตัดนี่
แล้ววันนั้นก
หมอไปตานั่นหรอ
บกันเดี๋ยววันนั้นเนี่ยบ้านกบกันเนี่ยกะ
ใช้อะ
กบวันนั้นกับกันของเอ็มเนี่ยกะ
ครับ เอาตาสางอ่ะ ที่มันเรียกมันให้หนักถึงนี่
อันนี้ไปก็ต้องแยกเคเนี่ยเนาะ มันกล้ามถูกเนาะ
น้ำมันล้นหรอกมันคือดิ ก็อยู่ไม่ได้กินแล้วพอตัดใบความมัน
ตัดสินใจแหละวินาทีสุดท้าย
ใช่ใบสุดท้ายกับพอ
หมดปัญญาแล้วเนาะก็
ปัญญากับผม
จะปลูกไหมหรือจะตัดดีเนาะ
ตัดความแล้วเป็นดีแต่เฮ้ยผมในยูทูบกาผมในยูทูบ
อันของไอ้ กบอันก็ของที่ไอ้โดมตีนะ
บ่ต้องลงมาละบ่ต้องข้ามลดมันนักละกินมันเองก็นะ
เอาเป็นล็อกๆเอาเป็นล็อกๆก็ได้เนาะ
ลดมันนัก
เราจะหูจะได้มันถึงเต็มมาเต็มเนี่ยเดียวเม
เดี๋ยวมันห้องคนเดียว
อ๋อมันเต็มมันจะในห้องคนเดียวล่ะ อ๋อมีเครื่องวัดน้ำหนักล่ะ
มีเซ็นเซอร์อยู่ไหนครับ
นี่ลงยูทูบอ่ะ
รุ่นนี้ญี่ปุ่นมันใจเพราะกายแล้วยังส่งมาขายเมืองไทย
เลย ญี่ปุ่นจริงๆมันไหลเข้าไป
เออ
ข้างหลัง
มาเดี๋ยวเขามาใจรุ่นนี้แล้วไง
มาได้ป้าเขาเหงาได้เลยหวัน
ที่กวัก เอาที่กวักมันเนี่ยยัง
พอลุงใช้เราซื้อมันกันหรอ
ตัดอ้อยนี่ ตัดอ้อย
เขาสูงบ่ไหวแค่ว่าแต่หวันว่าถ้าเขาตามนี้มีปัญหากินตุ้ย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 เลย
อันนี้ยังมีปัญหาเด็กก็เก่ง
เดี๋ยวตามหลังคนใหญ่เงากูไม่ต้องพูดแล้ว
ไม่รู้อะไรให้ถามเพื่อนเลยอ่ะ
สาวแม่งก็เดี๋ยวเปิดมาโอ้น้ำ200เลย ไอ้ตัวมันกูเนี่ยอยู่น้ำ พอมาร้านมันมีทุกอย่างมันมี
ของก็มีข้าวเจ้าหมดอะเขาหนึ่งอะ เป็นอะไรอย่างนะ
เจ้าปี
ก็ขอหกก็ขอข้าวเสียว
เอามาหกพันตำ
มันมีพันต่ำพันสูงแหละแล้วมันจะแข็งก็อ่อน
เดี๋ยวก่อนมาเลยนะ ยาก่อนนะยาก่อนนะ
ยาไหนแหมหมอ
ยาหูยาหัว บ้านเดี๋ยว ไปเลยไปเลยไปเลยจังหวัดถึงเพี้ย
มันดำขี้เพ้อกันมันถึงสีอะไร
ฮะ
มันถึงสีอะไร
เออไปแค่ ไอ้ปุ่นไปแค่
ก็ว่ามันดำปุ๊บ
นี่พ่อนี่พูดกันนี่
โอ้นกมาแล้วไอ้ฝนเอาไปจับนกเลยว่ะ แล้วละกันทำให้แล้วแล้วแหละ
ยาอ่ะ
นี่แหละ
ยาอ่ะ
เออเขาเจ้าเหมือนกันหมดอ่ะ
ออก
ว่ามันตึกนิ่มไหนนะ
ก็ต้องไป
ต้องลงในมาก่อนก็เอาในเอานอกก่อนเอาในก่อนแล้วแต่ละ เดินพอแล้วยัง เดินพออยู่ไปตั้งไหนแล้วยัง เดินนั่นแหละเอายืนพอบนรถแกเห็นหมดละ
ข้ามมาได้เลย เอาให้กับให้ไป
มันใจมันมีทหารสูงสักข้างเนี่ยตอนเนี้ย
เนี่ยข้างในสูงแหละ กำแหละ
ถ้าลงนี่นี่เห็นก็มีหอยข้างต้นกล้วย อันนี้ก็เข้านี่ เข้านี่ไปห้องนี่ไปจุดปุ่น
ตำขึ้นเลยครับ ไปตำ ไม่หมดเลยครับ
มันจะมี มันมีห้องเดียวนะไปอย่างคนละอัน
ร้าน
เห็นเก้าลำไยมันก็
ครับอ๋อที่แล้วแหละ
แนวมันจะมีแนว หัวนั่นน่ะ
อ๋อมีหัวกันครับไง
ปุ่นของเขาเข้านึ่งกันมันต่ำกว่านะมันถึงมันถึงคนละแปลง เราก็นึ่งมาใส่กัน โอ้ยซื้อมา